เรื่องจริงหรือแค่ฝันครับ เปิดแอร์ทั้งวันแล้วค่าไฟมันลดได้จริงๆเหรอ หลายคนนะครับอยากจะเปิดแอร์ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟสิ้นเดือน วันนี้เรามีคำตอบมาให้นะครับว่าจะทำยังไงให้เปิดแอร์ได้อย่างสบายใจ แล้วก็สบายกระเป๋าด้วยครับ ทุกวันนี้นะครับอากาศก็ร้อนจะตายอยู่แล้วนะครับ แต่พอเปิดแอร์ทีบิลค่าไฟสิ้นเดือนก็ตามมาเลยครับ ทางออกของเรื่องนี้นะครับก็คือโซลาร์แอร์จาก PEA ครับ เครื่องปรับอากาศพลังงานแสงอาทิตย์ที่ช่วยให้คุณเย็นได้ แล้วก็จ่ายค่าไฟฟ้าถูกลงไปอีกครับ โซลาร์แอร์นะครับคือเครื่องปรับอากาศที่ทำงานร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์โดยเปลี่ยนแสงแดดให้กลายเป็นไฟฟ้าทำให้แอร์นะครับแทบไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจากระบบของการไฟฟ้าเลยครับ ข้อดีของโซลาร์แอร์มีเพียบเลยนะครับ หนึ่ง ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้า สอง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สาม สามารถใช้ในพื้นที่ห่างไกลได้ สี่ ช่วยลดความร้อนในบ้าน และ ห้า ลงทุนคุ้มค่าในระยะยาวครับ แค่ใช้พลังงานจากธรรมชาติอย่างแสงอาทิตย์นะครับ คุณก็สามารถเย็นได้ทั้งวัน แถมยังช่วยโลกได้จากการใช้พลังงานทางเลือกอีกด้วยครับ บ้านไหนที่แดดแรงไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าแดดยิ่งแรง โซลาร์แอร์ยิ่งทำงานดีครับ เย็นเร็วประหยัดจริง ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการติดตั้งโซลาร์แอร์สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ เปิดแอร์แบบไม่ต้องกลัวค่าไฟต้องโซลาร์แอร์จาก PEA ครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง PEA Brand ไว้ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้อีกนะครับ